ตัวเครื่องนะครับจะมีตัวเครื่องแพ็คซองนะครับ กับตัวชั่งตวง นะครับ ตัวชั่งตวงเนี่ยเราสามารถ ปรับน้ำหนักได้นะครับ หน่วยเป็นกรัมจออยู่ด้านบนตรงนี้ นะครับ แล้วก็ส่วนล่างแถวที่2นี้ก็เป็น น้ำหนักที่ชั่ง นะครับ อันที่4เป็นจำนวนครั้งนะครับ เวลาตั้งค่านะครับเราก็กดลูกศรขึ้นหรือลงตรงนี้ได้เลย ครับ ปรับได้เลย ครับหน่วยเป็นกรัมนะครับ ส่วน3นี้เป็น ความเร็วในการ ชั่งนะครับ ถ้าอยากให้แม่นยำแนะนำให้เป็นช้าสุดนะครับปุ่มนี้นะครับ เวลาจะเริ่มทำงานก็คือกดปุ่มสีเขียวนะครับ ก็ ใช้งานร่วมกับเครื่องแพ็คซองตัวนี้นะครับ เครื่องแพ็คซองนะครับ เวลาตั้งค่านะครับให้กดปุ่มเมนูตรงนี้ นะครับเราจะตั้งค่าอุณหภูมิ2ส่วนนะครับ คือส่วนด้านหลังนะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ที่ตัดฟิล์มนะครับข้างล่างตรงนี้ครับอันนี้เราตั้งไว้เป็น150ทั้งคู่นะครับ ปกติก็จะใช้ประมาณ150นะครับ แล้วก็ตั้งความยาวนะครับ ความยาวของถุงตอนนี้เป็น60 มม.คือ6เซนเดี๋ยวจะเพิ่มเป็นสัก10เซนนะครับ พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วกด confirm ตรงนี้นะครับ ตั้งค่ามีแค่นี้แล้วก็มีตั้งค่า อีกอันหนึ่งก็จะเป็นจำนวนถุงนะครับ ที่จะ แพ็คนะครับ ตั้งค่าได้ แต่ว่าถ้าไม่ตั้งค่าก็คือจะทำเรื่อยๆ ก็จะเป็นใส่ไว้0นะครับ สมมุติถ้าใส่ไว้5อย่างเงี้ยพอทำครบ5มันก็จะหยุด ครับ และส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่ม reset จำนวนครั้งนะครับ ที่เครื่องทำงานไป อันนี้ เรา test ไว้ทีหนึ่งเป็น1กดปุ๊บมันก็จะกลายเป็น0นะครับ ก็เวลาเริ่มทำงานนะครับ ก็กดปุ่ม start ครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวมาลองดู